ความรู้สึกตอนใกล้เปิดเทอม เออ มันมาถึงแล้วสินะ เวลาที่เราจะต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งอะถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะไป แต่สุดท้ายก็ต้องไปอะนะ เอาละวันนี้ฉันพร้อมแล้ว หกโมงเช้าที่ฉันตื่นมาต้องมีคุณค่า ไปกันเลยคิตตี้ อืม ถึงแล้วสินะ สถานที่ที่น่ากลัวแห่งนี้นะนี่คิตตี้รออยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันเดินเข้าไปเอง เอออะไรอะ โอ้ นี่สินะศัตรูของฉันน่ะ ถ้าคิดว่าแกแน่แล้วก็ เข้ามาดิวะ โอ้ นี่น่ะเหรอศัตรูที่แข็งแกร่งนะถ้ามีแค่ตัวเดียวแล้วก็ เท่านี้น่ะ มันไม่ขนามือฉันหรอก
แกคิดว่าฉันมีคนเดียวงั้นเหรอ
เฮ้อหมายความว่ายังไงกันอะถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยดิวะ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดให้ มาเลยพี่น้อง
เออ นี่นี่ไม่ได้มีตัวเดียวงั้นเหรอ เอาเลยชิบหายละ กูทำไงดีเนี่ย มันมันมากันสี่ตัวเลยเว้ย กูทำไม่ได้ กูทำไม่ได้ ช่วยกูด้วย